สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมจะลับมีด มีดไทยเล่มนี้นะครับเป็นมีดของช่างไทยเรานะครับได้จากการประมูลมา ด้วยหินญี่ปุ่นยี่ห้อคิง อ่าคิงหกพันกริตนะครับรหัส เอส หนึ่ง อ่าก้อนนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับหน้ากว้างสองนิ้วกว่าๆหน้ากว้างสองนิ้วกว่าๆนะครับยาวแปดนิ้วนะครับ อ่าเป็นหินยี่ห้อคิง ความละเอียด หกพัน กริตนะครับ มีดที่จะมาลับด้วยหิน หกพัน กริตนั้นนะครับมีดจะต้องผ่านการลับมาแล้วนะครับ อ่าอย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน กริตนะครับถ้าหากว่าเราผ่านการลับมาแล้วด้วยหินที่ความละเอียดประมาณสัก อ่าสามหรือ สี่พัน กริตกำลังดีนะครับแล้วก็มาลับที่ หกพัน กริตเลยนะครับมันจะต่อ อ่าต่อความละเอียดของคมมีดได้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะไล่ระดับมาเรื่อยๆนะครับถ้าเราลับด้วย หนึ่งพัน อ่า สามพัน หรือ สี่พัน เหลือแล้วก็มาลับด้วย หกพัน นะครับกำลังดีเลยนะครับห่างกันสักสองช่วง อ่าห่างกันสัก ช่วง สองพัน กริตนะครับ ประมาณนั้นพันหรือ สองพัน กริตกำลังดี นะครับเดี๋ยวผลการลับด้วยมีด ไทยกับหินญี่ปุ่นนะครับ หกพัน กริต ในการลับด้วยหินที่เนื้อละเอียดนะครับอย่างพวกคิง สี่พัน หรือ หกพัน นะครับเราไม่ต้องแช่น้ำนานนะครับ เราสามารถที่จะจุ่มน้ำลงไปแล้วก็เอาขึ้นมาลับได้เลยหรือไม่ก็ฉีดน้ำนะครับแล้วก็เอามาลับได้เลยนะครับ นี่มีดที่ผ่านการลับด้วยความละเอียดระดับหนึ่งแล้ว คมมากเลยนะครับ ใกล้ไม่ได้เลย เวลาที่เราลับด้วย หินที่ ละเอียดนะครับ เรา ไม่ต้องกดคมมีดมากนะครับเราจะ กดคมเบาๆเพื่อให้ หน้าสัมผัสของ หินนะครับสัมผัสกับ มีดคมมีดที่เราต้องการจะลับเบาๆนะครับ แล้วก็ขัดไปเรื่อยๆ หินคิงรุ่นนี้นะครับเป็นหินที่ผลิตจาก ดินเหนียวนะครับก็คือเคลย์นะครับดินเหนียว เพราะฉะนั้นเนื้อมันจะไม่แข็งมาก เวลาเราลับด้วยมีดที่ใหญ่ๆเราต้องลับด้วยความระมัดระวัง ที่จริงแล้ว หินพวกนี้เขาจะเอาไว้ใช้ลับ มีดที่เป็นมีดครัวนะครับที่ต้องการความละเอียดสูงๆถ้าเป็นมีดสำหรับฟันนะครับ อย่างมีดโต้หรือมีดอะไรเงี้ย เขาจะ ส่วนมากจะไม่ค่อยลับด้วยความละเอียดขนาดประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราฟันเราก็จะ ใช้แรงของเรานะครับช่วยในการฟัน มันก็จะฟันได้ง่ายอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าเป็นมีดที่สำหรับหั่นสำหรับเฉือนนะครับก็ส่วนมากเขาจะลับให้มัน คมละเอียดมากๆนะครับ พยายามรักษาองศาของคมมีดให้ดีนะครับ แล้วก็หินยี่ห้อคิง คุณสมบัติของหินยี่ห้อคิงรุ่น รุ่นนี้นะครับ หรือรุ่นที่ใกล้เคียง จะ มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ ที่น่าสนใจก็คือ ลับคมจะทำให้คมมีความเงามากยิ่งขึ้นนะครับ คมมีดจะมีความเงา หินที่มีความละเอียดตั้งแต่ สี่พัน หกพัน แล้วก็ แปดพัน พวกนี้ครับ ที่เป็นของยี่ห้อคิง เวลาที่เราลับมีด มีดค่อนข้างจะเงา ใครที่ชอบคมมีดที่มีความเงานะครับ ก็เป็นหินที่น่าสนใจ น่าใช้ เดี๋ยวผมลับด้วย มีดเล่มนี้เสร็จจะให้ดูว่าแก้มคมที่ได้จากการลับก้อนนี้นะครับ มันจะมีความเงาขนาดไหน จะช่วยให้คมมีดมีความเงามากยิ่งขึ้น สำหรับหินคิงนะครับ หินคิง สี่พัน กีขึ้นไป เวลาที่เรารับก็จะมีโคลนออกมาพอประมาณนะครับ โคลนไม่มาก เกิดจากการผัดหน้าหิน ถ้าหากว่าเราลับไปมันจะมีคราบดำๆติดที่หน้าหิน แล้วเราก็ใช้ แผ่นเพชรนะครับ ปรับออกนะครับ ขัดออก เพราะว่ามันบางทีก็จะ เห็นเหมือนมีคราบเหล็กนะครับ ที่มันเกาะอยู่ หน้าหินออกเป็นสีดำๆนะครับ สีดำๆแล้วก็ขัดทำความสะอาดไปด้วยนะครับ เพื่อให้ หน้าหินมัน มีความสะอาด แล้วก็เวลาเรา ลับมันก็จะ กินเหล็กได้ง่ายขึ้น จริงๆคมมีดมีความคมอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เรามาลับด้วยหกพันกริตก็เพื่อเพิ่มความคมของคมมีดให้มากยิ่งขึ้น โอเคนะครับ น่าจะได้คมประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองเช็ด แล้วก็กรีดกระดาษดู ดูคมที่ได้นะครับ เดี๋ยวจะดูคมที่ได้ก่อน ไม่รู้ว่าจะมองเห็นชัดหรือเปล่าว่ามีแสงสะท้อน จากแสงไฟ นี่ครับคมที่ได้ จากการลับ ด้วยหิน หกพัน กริต ถ้าเป็นมีดครัวนะครับ มันจะมองเห็นแก้มคมได้สวยงามกว่านี้ เพราะว่าแก้มคมมันค่อนข้างจะสม่ำเสมอ แต่ว่ามีดพวกนี้นะครับ เป็นมีดเล่มใหญ่ที่ ช่างเขาทำแก้มคมมาไม่ค่อยสม่ำเสมอเวลาที่เรามาลับ นะครับ มันก็จะ ดู คมไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ ตรงแก้มคมมัน มันจะมีแสงสะท้อนนะครับ จะมองไม่ค่อยออกเลย เดี๋ยวกรีดกระดาษ นะครับ กรีดกระดาษดู ผลที่ได้นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีความ คมค่อนข้างมากนะครับ เวลาเรากรีดกระดาษเสียงของการตัดกระดาษ เราจะรู้ว่ามีดคมขนาดไหนนะครับ ถ้าหากว่า เราอยากจะให้มัน รู้สึกลื่นกว่านี้เวลากรีดกระดาษนะครับ ก็ไปเช็ดด้วยแผ่นหนังอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นแผ่นหนังที่ไม่ต้องเคลือบด้วย ก้อนขัดก็ได้นะครับ แผ่นหนังเปล่าๆ แผ่นหนังฟอกฝาดนะครับ ก็จะได้คมที่ เรียบเนียนนะ อันนี้จะเป็นแผ่นหนังที่ไม่ได้เคลือบ ด้วยก้อนขัดนะครับ เป็นแผ่นหนังฟอกฝาดติดกับไม้เอาไว้ใช้งาน แล้วก็ใช้เช็ดคมมีดเก็บเกสรคมได้ ทำให้คมมีดของเราดีกว่าเดิมนะครับ ทำให้หน้าคมเรียบเนียนกว่าเดิม อ่าลองกรีดกระดาษดูอีกครั้งหนึ่ง ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ครับเวลากรีดกระดาษมันจะ ลื่นกว่าเดิมมาก โอเคครับสำหรับการลับคม นะครับ ด้วยหิน หกพัน กริตนะครับ ก็จะได้คมประมาณนี้นะครับ หินคิง หกพัน กริต